ค้าขายข้าวแกงก็ออกรถตี๋รถสวยได้ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับเนยแล้วก็คุณลุงนิสิตนะคะ
ครับผม
ที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถยนต์มือสองของเรานั่นเองนะคะ ช่วงเย็นๆแบบนี้เราก็มาส่งมอบรถกันนะคะ ก็เป็น Toyota Revo 4 ประตูคันนี้เลย เดี๋ยวเนยขออนุญาตสอบถามนิดนึงว่าทำไมคุณลุงนิสิตถึงตัดสินใจมาซื้อรถที่โชว์รูมของเราเอ่ยวันนี้
ก็ลองมาดูแล้วก็ถูกใจก็ตัดสินใจซื้อเอาที่นี่
ค่ะ เนาะ
ก็ออกง่ายครับผม
ค่ะ แล้ววันที่มาทำเรื่องมีค่าใช้จ่ายเก็บเงินอะไรไหมจองจัดไฟแนนซ์
ไม่มีครับฟรีทุกอย่างครับผม
พี่ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารที่ร้านด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ฟรีใช่ไหมคุณลุง
ฟรีครับผมไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึงตอนนี้คุณลุงประกอบอาชีพอะไรอยู่จ๊ะ
ค้าขายครับผม
ขายอะไรเอ่ย
ขายข้าวแกงครับผม
ขายข้าวแกงนะคะ ซื้อรถเนี่ยซื้อคนเดียวมีคนค้ำอะไรยังไงไหมคุณลุง
ไม่มีคนค้ำครับซื้อคนเดียวครับ
ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะคุณลุงมีเครดิตดี
จบเลย
แล้วก็ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำ
ครับ
ค้าขายนะคะ แอบบอกว่าอายุเยอะด้วยไม่ต้องค้ำเลยนะคะตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ชมคลิปอยู่นะคะทำอาชีพค้าขายเหมือนคุณลุงนิสิตนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วมีเครดิตดีก็สามารถซื้อคนเดียวแบบนี้ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยเนาะ
ครับผม
ฟรีดาวน์ด้วยไม่ต้องใช้เงิน
ครับผม
นะคะ วันนี้เดี๋ยวให้คุณลุงฝากร้านนิดนึงข้าวแกงคุณลุงอยู่ตรงไหนเผื่อคุณลูกค้าชมอยู่เขาจะแวะไปชิมกันบ้าง
ครับผมอยู่หน้าพันทิพย์งามวงวานครับผม เปิดร้าน
ตรงข้างหน้าเลย
บ่าย 2 ถึง 3 ทุ่มครับ
ค่ะ ก็แวะเวียนไปอุดหนุนคุณลุงได้
ได้ครับผม
นะคะ เดี๋ยวอาจจะรบกวนให้คุณลุงฝากเบอร์ไว้นิดนึงเผื่อมีคนสนใจ
ครับผม ครับผม 063-012-7077 ครับ
ค่ะ ก็สามารถโทรสอบถามคุณลุงได้
ครับผม
นะคะ จะแวะไปชิมข้าวแกงก็ได้หรือว่าจะโทรสอบถามว่าวันที่มาออกเนี่ยง่ายจริงไหมใช้เอกสารอะไรบ้างเนาะประมาณนี้
ครับผม ใช่ผม ขายข้าวแกงแกงถุงครับผม
จ้ะโอเค ก็เดี๋ยววันนี้เนยกับคุณลุงนิสิตขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปส่งมอบรถกันต่อเนาะวันนี้นะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณลุงด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ